สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดป๋าหำเพาะไว้ออกผลแล้วครับ เห็ดละโงกนั่นสวนบักเขียบ ได้ขายซุปีนั่นคอกงัว สวนผัก อันนี้จะเป็นของบ่าวโจ้ กับของครอบครัว ที่เห็ดปวกออกอันนี้ป๋าหำเพาะเห็ดโดยเฉพาะครับออกแล้ว ตอนนี้กำลังตั้งกล้อง ตั้งกล้องให้เห็ดละโงกมันขึ้นอยู่มันไข่ครับ ไข่ สิบกว่าไข่ สิบสองไข่นี่ครับ นี่ไข่หนึ่ง กำลังเป็นไข่กำลังเป็นไข่ มารุ่นนำกัน ว่ามันจีดอกงามปานไหนมันสิมันแตกขึ้นมาแล้ว มันแตกขึ้นมาจาก แตกขึ้นมาจากไหนล่ะ ขึ้นมาจากเหงามัน รอรับชมได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจี ตัดภาพไปที่ มันใหญ่แล้ว โอเค ลงลงมาจากใต้เห็ดครับพี่น้องตีสาม ได้หลายเติบมาเบิ่งเห็ดละโงกนี่กำลังเดือบขึ้นเดือบขึ้นครับ กำลัง กำลังใหญ่ สิบดอกอันนี้ออกจาก ออกจากเงาแล้ว จากเงาแล้ว อันนี้เลี้ยงออกแล้วครับ นี่แตกขึ้นแล้วแตกขึ้นแล้ว ตีสามแตกขึ้นแล้วครับ โอเค very good.